ฉันต้องสูญเสียสักเท่าไร ก็ยอมแค่เพียง
เจ้านางอินยากับเจ้าปันแสงหมดโอกาสออกมาทำร้ายท่านกับเจ้าดาราน้อยแล้ว ทำไมท่านยังไม่ดีใจอีก
คนอย่างเจ้านางอินยากับเจ้าปันแสงไม่เคยยอมรับความพ่ายแพ้ ไม่ว่านานแค่ไหน เจ้านางจะต้องทวงแค้นครั้งนี้ มันไม่ใช่เวลาที่เราควรจะดีใจ แต่มันเป็นเวลาที่เราต้องอยู่อย่างหวาดระแวงที่สุด
ฟันสิติสา คนอย่างมึงกับกูอ่ะ จะอยู่ร่วมโลกกันอีก
ถึงดาบข้า จะตัดคอท่านได้ แต่จิตใจหยาบช้า มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ข้าจะปล่อยให้ความชั่วมันลงโทษ ให้ท่านทุรนทุราย น่าเวทนา จนสุดท้ายแล้ว ชีวิตท่านหมดสิ้น ไม่เหลืออะไรเลย
มึงนั่นแหละที่จะไม่เหลืออะไร กูจะเอาชีวิตคนที่มึงรักทุกคนให้ตายลงต่อหน้ามึง
มีทางไหนที่จะตัดคอศัตรูได้ อินยากับปันแสงมันยอมทำทุกอย่าง
เมื่อกันแสนสงบสุข แต่กัดกันยังกับหมาแย่งเศษเนื้อ ความแค้นของอินยากับปันแสงมันก็แค่เชื้อไฟ ถ้าข้าจะชนะให้เด็ดขาด ข้าจะต้องรู้ว่าไอ้ปรันมา มันใช้มนต์คาถาอะไรในการสกัดกั้นทหารของข้า
เรื่องนั้นข้าจะช่วยรีบตามให้ แต่ตอนนี้ ข้าอยากได้สิ่งตอบแทน เป็นไฟรักของท่าน เพื่อจุดความแข็งแกร่งให้ตัวข้า
เราเสียเปรียบตรงที่ไม่มีกำลังทหารหนุนหลัง ถ้าจะโค่นบัลลังก์ให้ได้ เราต้องมีกองทัพที่แข็งแกร่ง อย่างเช่น
นรสิงห์ เราควรจะใช้ดาบของนรสิงห์แล้วก็กองทัพของมัน ตัดหัวปรันมากับศัตรูของเราทุกคน
ทางไหนที่จะทำให้นรสิงห์เข้ามาฆ่าไอ้ปรันมา ฆ่าทั้งคอที่ติดสาได้ ให้แลกด้วยชีวิตข้าก็ยอม
รู้หรือยัง ว่าจะทำลายพลังผีสองตัวนั้นได้ยังไง
ข้ากำลังสืบอยู่
ก็รีบๆหน่อยแล้วกัน
อย่ามาเสอะว่าข้านะสุเลวิน
ข้าก็อยากทำลายสีพิษยามากเท่าๆกับเจ้าแหละ
นี่เจ้ามีอารมณ์มีความรู้สึกกับเขาเหมือนกันเหรอฮะ มันเจ็บใช่ไหม ที่ต้องเป็นคนแพ้นะ แล้วให้ข้าลากร่างที่เปื้อนเลือดของเจ้ากลับมา
เร่งมือและไปหาความลับมันมาให้ได้ ก่อนที่ติสาจะเจอเจ้า
เจ้าเห็นเหรอ ว่าติดสาจะเจอข้า
ถ้าเจ้ายังอยากรักษาหัวเจ้าไว้บนบ่าและไม่ขาดลงด้วยดาบของติสา เจ้าก็กลับไปสีพิษยาและไปหาความลับมันมาให้เร็วที่สุด
หายไปไหนมา
เมื่อคืนข้าไม่เห็นท่านเรียกไปรับใช้ ข้าเลยออกไปหาพี่ชาย
เจ้าฝ่าทหารปรันมา ที่ล้อมตำหนักนี้ ออกไปได้ยังไง
นางทรยศ
มันเป็นพวกปรันมา
ไม่ใช่ ข้าต้องการชีวิตปรันมา มากพอๆกับเจ้านาง
เจ้าเป็นใครกันแน่
ข้าคือคนที่จะช่วยท่าน กับเจ้านาง ฆ่าศัตรู ลองใช้สมองดูหน่อย เรามีศัตรูคนเดียวกัน
คนของนรสิงห์
นี่สิ เจ้านางอินยา ผู้ที่เปลี่ยนไปด้วยความงามและความฉลาด ส่วนท่าน เจ้าปันแสง กษัตริย์ผู้ห้าวหาญเหนือบัลลังก์ศรีพิษยา ข้าคือแม่ทัพศรีหสา แม่ทัพแห่งองค์นรสิงห์
นรสิงห์ถึงกับส่งแม่ทัพเข้ามาในศรีพิษยาได้ แสดงว่าต้องการฆ่าเราทั้งหมด
ไม่ใช่ องค์นรสิงห์กลับคิดว่า ใครที่กระชากปรันมาลงจากบัลลังก์ แล้วตัดหัวมันเสียบประจานได้ คนคนนั้น คือกษัตริย์ศรีพิษยาคนใหม่ มานี่
ปล่อยข้านะ แกเป็นคนของพวกนรสิงห์ปล่อยข้าข้าบอกให้ปล่อยไงปล่อย ปล่อยข้า เจ้านางอินยา เจ้าปันแสง พวกท่านบ้าไปแล้วใช่ไหมอะทำไมไม่บอกเจ้าปรันมา
ข้าจะทำให้ดู ว่าเราจะออกไปจากตำหนักนี้ได้ยังไง
ไปค่ะ ไอ้พวกคนชั่ว
ทหารของปารันมา
ไม่มีทหารปรันมา รอบตำหนักเนี้ยมีแต่คนของข้า
ข้าจัดการพวกมันหมดละ ไม่เหลือแม้แต่ศพเดียว
เจ้า เป็นพวกนรสิงห์ เจ้ามันสางช่วยข้าด้วย
ท่านจะทำยังไงกับคนที่คิดทรยศหักหลังท่าน
ไม่นะ ข้าไม่เคยคิดทรยศหักหลังท่าน ข้าไม่พูดข้าไม่มีทางทำอย่างนั้น ไว้ชีวิตข้าเถิด เจ้าปันแสง ข้ายอมให้ท่านทุกอย่างทั้งตัวและหัวใจ ใจข้าทำอะไรข้าก็ยอม อย่าฆ่าข้าเลยข้าขอร้อง ไว้ชีวิต ทาสผู้ซื่อสัตย์กับท่านที่สุดคนนี้ด้วย
ความดีของเจ้า ข้าต้องตอบแทนให้มากที่สุดอยู่แล้ว จำไว้นะอุตรา นายอย่างข้า มีแต่ความรักความสงสารให้เจ้า ทุกลมหายใจ
ข้ารับรอง ว่าองค์นรสิงห์ พร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ความแค้นของท่านได้ชดใช้อย่างสาสม
ปันแสง เรากำลังจะได้แก้แค้นพวกมันทุกคนแล้ว